มือไปตายจากไงคนอยู่ใกล้ไปบัด
สวัสดีครับพ่อกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel นี่หลาย ๆ คนถามหาบอกว่ามาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับมาครับ
อืมมาแต่ไส
มาแต่บุรีรัมย์
บ่มาเฮ็ดหยังมาเนี่ย
มาถ่ายคลิป
อืมเนาะหลาย ๆ คนถามหาน้องว่าขึ้นเรียนมาแล้ว นี่สิเป็นฉากฉากระเบิดบ่เบิ่งไปเบิ่งระเบิดเพิ่นฟังไว้หั่นนี่เป็นระเบิดระเบิด ระเบิดจริงนี่นี่นี่ระเบิดเพิ่นฟังนี่เห็นบ่นี่
ครับครับ ซ้อมก่อน
อันอันไม่ต้องลงน้ำจริงนะพี่
น้ำจริงครับ
ไม่ไม่ไม่หมายว่า
เป็นเบื้องหลัง
ซ้อม
การถ่าย
อันนี้ซ้อมยังไม่ลง ซ้อมยังไม่ลงครับ
ละครสั้นเนาะนะให้อาจารย์นอตหวัดดีเพิ่นไหมอาจารย์นอต
ครับ สวัสดีครับ เจอกันได้แล้วครับ ผมจานัดร้อยสี่ครับมื่อนี้ก็มาไทยถ้ำอยู่บางพี่ครับ พุทธมณฑลโอ้ย
ฮะ พี่ไทยคือไปว่ายังแบบ
โอ้ย พุทธมณฑลสายซี่มาเลยครับ ผมโอ้ยบอกผิดครับผมก็มีหมดเนี่ยนะพ่อครับขามครับผม
สวัสดีครับ ผมปุ้ยเจบี้ครับ
นี่พี่ตุ้ย
สวัสดีสุกคน
เมื่อนี้
ก็อยู่นี่
ครับ
ไทยคลิปหนัง Channel ครับครับ
ทีมงานกูดูดอยู่นี่ก็หมดครับจานไข่ก็อยู่นี่ครับ อยู่น้ำกันหมดครับ อันนี้เป็นเบื้องหลังการถ่ายถ้ำครับ เดี๋ยวจะถ่ายถ้ำจริงให้เบื้องครับบัดนี้
เบื้องหลังผมน่ะขี้กากเต็ม
โอ้ย
เขาเอิ้นแผนที่ประเทศไทย
เขาเอิ้นแผนที่ประเทศไทย
ธรรมดาล่ะบางอากาศแน่บอกเขาที่ล่ะ
เออหน้าหนาวอากาศมันเย็นมันผิวแห้งพุ่นน่ะหน้าหนาวอากาศเย็นผิวแห้งก็
คุณแนมกล้องคุณ
คนครับทีมภูมิกับเฮากำลัง
มันก็ขึ้นแผนที่ ครับมันก็เลย
กำลังตั้งกล้อง
มันกำลังตั้งกล้องตั้งหยังอยู่ครับกำลังหาฉากหามุมกันอยู่
ซ้อมเหมือนจริงใช่ไหมพี่
ครับ
ทำท่าโดดแต่ไม่โดดใช่ไหม
ทำท่าก่อนซ้อมบัดบัดเอาเลยเขาจะ
อ่า ดู อันนี้บททุบระเบิด
ลบไปลบมันดินหนี
การเราเปิดซุ้มนี่พอต่ำก็สี่ร้อยห้าสิบดีเองวะ
ห้อยเหี้ยใหญ่ครับ
เห็นอยู่ติ
จังนี้ก็ได้กันเปิดซุ้มกัน
เอาโป๊กวะโอ้ยมันก็โตพอพี่นะพวกมันกระเด็นสิ
โบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะครับมัน
น
ลูก
ี่
โอ้
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งครับนี่
บ่ได้เอาซ้ำนี่ซ้ำนี่มันจะมาพงถึงเจ้าของ
ห้อยเล็บมันแบบ แต่มันก็ห้อย
มาเบิ่งนี่ มันจะเป็นถุงมือมั้งนี่มือซื้อ
มือมือมือ
มือ
ๆมือบังไฟแล้วนี่
แมน
มือระเบิด
เป็นระเบิด
มือบังไฟจะไร
บ่อันนี้จะเป็นสายสายชาร์จเนาะ
มือบังไฟกันที่สุด
สายซอส
เออ
เอาไว้แต่สอด
สามสองหนึ่งไป
ไป
เอ้า
เออเอา
ปากไปเห็นยังมาฮะ
จานเอาตบ
โอ้ตบหน่อยเถอะ
เขาหยอกต้น
ตบค่อยๆนั่งเลียดกำเดาไหลเอาหนู
เออหยอกก็พระเอกเกาหลีเนาะมาถือแดดเมืองไทยเนาะก็ติกระบอมบางตัว
ซ้ำนี่มันก็เนี่ยได้เนาะ ทีมภูมิกับโอ้กล้องหลายตัวหนึ่ง
กล้องหาจักยิ้มแย่ไหนเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้าสามตัว
อันนี้มันได้มุม จับไกลใช่ไหม
นับตะเลิด
นับได้เจ็ด
นับตะเลิด
นับ
สองสามสี่สี่ตัว
จักสิยิงเขียวสิกล้องไหนสิ
มือนี้มีแต่ผู้พันผู้กองมีแต่หมวดตาจ้าได้อยู่นี่ครับ
เออ
อาจารย์วัดรับบทเป็นหยัง
พอควันจางก็เห็นหน้า
เป็นผู้พันครับ
โอ้มาฐาน
แต่ว่ามันใหญ่
เนี่ย เราต้องได้โพเดนรู้แล้ว
นึกว่ามันเป็นผู้เมาบ่แม่นบ่
มื้อนี้รับบัตรไอ้รับบัตรว่าซั่นรับโบสครับ เป็นผู้พันมือครับมื้อนี้เป็นลูกน้อง
จำดูฟัง
ผมหมดครับเนี่ย
ง่ายสิลงนี่ละเนี่ย มึงอาจารย์ใครว่าทหารคือครับว่า
ว่าโดดแบงหลังเลย มันอยู่ห่างอยู่มันอยู่ห่าง
การไทยเรา
กลับเหรอ
ได้ปืนอากาศ
อืมไอ้บอกนั่นพี่น้องนี่แหละ
เออมันความ
ครับซ้ำนี่แหละครับ
ไม่ได้เอาเอาคอนแท
ปากหลายๆเนี่ย
นะซ้อมนะครับซ้อมนะครับ
การขวน มีหยังบอกคนนะ
ซ้อมมาซ้อม
ซ้อมประจำที่
อะจะเป็นการ
ดูมือนะครับ
ประจำที่
ซ้อม
ซ้อมนะครับพอผมบอกว่า action ให้ดูมือผมกล้อง action ดูมือเสร็จปุ๊บ
ไม่ต้องลงจริงเด้อ
มันต้องลงจริงนะอันนี้
ยังยังยังไม่ได้เอาจริง
ดูมือทั้งหมดพร้อมกล้อง action อย่างนี้เลยประมาณนี้อย่าลงอย่าลงอย่าลง
ระเบิด บอกว่ามันลงอีหลีละ
ใช่ใช่
ประมาณนี้ประมาณนี้
ว่ามึงเล่น จ้างร้อยเดียวมึงเล่นห้าร้อยเลยเหรอ
ประมาณนี้พี่
บอกว่าลงอีหลี
ประมาณนี้แหละ
จริงของป๋า
ผมปาไม่น่าไปนะ เพราะว่ามันต้องมีด้าดำไง
ป๋าต้องอยู่ตรงนี้ มาแค่ตรงนี้ครับ
ขวาน
มาแค่ตรงนี้ข้างหน้า
พี่ขวานขวานลงนู่นเลย ให้อยู่อย่างนี้เลย
ย่อย่อขึ้นมาหน่อยก็ได้พี่แล้วเทคลงมา
มาก็ได้พี่ นั่นน่ะล็อกล็อกกลางเห็นไหมล็อกกลางอ่ะ
โอเค อะถอยยางไป
ไปข้างใน
พี่ลุ้นพี่ลุ้นระเบิดอยู่ลุ้นลุ้นว่าจะหล่นตรงไหน
คอยดูมือผมนะครับคอยดูมือผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเบิ่งดีๆคอยลุ้นเบิ่งเบิ่งมือกันเด้อ
คอยดูมือคอยดูมือ
จับมือลงเลย
and action
ระเบิด
ไม่เป็ดชิบหายละกู
ว้าวไม่ติดเดี๋ยวอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ติด
หาเอ้ย
เอาไปเอาไป
ลงที่วะ
อย่าเพิ่งรับนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทักนะอย่าเพิ่งทักนะ
โอ้ ย ไปไหนได้ได้บ่ได้บ่
ได้
เดี๋ยวเลยล่ะ
ระเบิดบ่เจ็บ
ระเบิดไม่ติด
ยังวะ
เจ้าปืนลงลงบ้างปืน
ไม่เป็นไรมุมไกลอยู่
เจ้าทิมปืนไว้
ต้องโยนปืน
ได้ไหมพี่พัด
โดด
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
โอ้
ผมรู้แล้ว
ระเบิดผิดพลาด
ผมรู้แล้วเป็นของขวัญเขาอยากนี่แหละ
มาเบิ่งระเบิดพี่น้อง มันเกิดผิดพลาดทางอิเล็กทรอนิกส์
โว้ยระเบิดบ่แตก
สามสองหนึ่งไปพะนะ
ผู้ใดมีพระเอาออกเด้อบ่สั้นปืนมันบ่แตกมือมันบ่ไหมอ่ะ เอาออกพระน่ะ
อุตส่าห์มาถือไปถือน้ำมาได้มาหันนี่
แต่เบิ่งเรื่องเบิ่งใกล้
เบิ่งเบิ่งหน้ามันเบิ่งหน้าที่ใคร
งกยังบ่ว่าเป็นตัวแล้วเว้ย
แล้วพี่บอยแก้ไขไงเนี่ย แก้ไขไงอ่ะ
ไม่เป็นไรคือมันเรางานเราไม่นั่นอยู่แล้วพี่เขามองไม่เห็นหรอกจังหวะที่ระเบิดตุ้มเขาไม่
ต้องไปหลังก่อน
โอ้ยแอบน้ำซะยังเร็วๆ
เขาไม่รู้หรอกว่า
เอาไหมมองเก้า
เดี๋ยวไฟอันสายสายไฟฝันฝันใช่กันไปแล้วก็ไปต่อแล้วฝุ่นบ่เลยบ่
ๆพี่พัฒท่าสวยๆนะพี่พัฒ
ตาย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 เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวรอเบิ่ง
โอ้คันเด้อนี่
เอาเท็จไหมครับ
คันแล้ว
ระเบิดบ่แตกพี่น้องศักดิ์สิทธิ์แห้งอาจารย์ออด รุ่น
ให้ถอดผ้าถอดผ้า
รุ่นนี้รุ่นเมาบ่สวง
นี่สีมันสวย
ใส่หลายโพดนี่
เปิดบูซ่าได้
เลยว่าแตกนะ
เป็นไงระเบิดกับบ่แตกอะ
เดี๋ยวเพิ่น
พี่พัฒเอาอย่างงี้เปล่า
เพิ่นไปเอาลูกไม้อยู่ครับ
อ่าอ่า
อันนี้เปลี่ยนลูกไม้มาแล้วครับ เอาเดี๋ยวลองกดเบิ่งมันติดใส่ได้บ่
อ่า
เอามาเปลี่ยนลูกไม้เรียบร้อยครับ
ห้าสี่สามสองสี่
อย่าเฝ้าเด้อ
เดี๋ยว
เอาเตรียมพร้อมนะ
เน็ตนี่นี่ติ
ว่ามึงเก้าเฮาถือถือขวนมาถือขวนนี่เป็นฉากระทึกใจฮะ
มานั่งแม่ ไปไกลๆกูนั่นอันหนาว
เจ้าน่ะอยู่นี่เจ้าอย่าลบหนีไปทางไหน
หงายหงายหลังไปซื้อ
เออ นั่นละ
มือวางไว้
ถ้าโเรื่องคนน่ะไงกลุ่มฟ้าแท้ละ
ผู้ใดอยู่ใกล้แล้วโดนนะท่านเด้อ
เบิ่งผู้เดียว
ทานทาน
เคยอยู่เคยอยู่นั่นไปวางปลายไฟทางหลังนั่นน่ะ
พี่ ใส่เลือดไว้อีกบ่นะ
นะ
เลือดคอนติเนียนะ
เห็นหน้าพ่อสิ
เรียกกันเดาเจ้าอะ
เอามาไหมฮะ
ลบลบลบเสียงก็ได้ เสียงเสียง
เสียงเขาก็ได้
สามตัวมันเสื่องบ่พ้นดอก
สามโมงกองสาม
เอาใส่มันเห็นแดงๆ
มาเสียงมา เดี๋ยวเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ
ค่าค่าแถวแถว
รีบกดไปเนี่ย
ใส่กำเดากัน
ทาทาให้มันทั่วจมูกอะพี่ปุ้ยไม่ต้องไอ้นั่นล็อกทาเอา
ไปเลย
เออถ้าเอาหน่อย
หาหมอลงไอ้ทีม
พร้อมพี่เฟยพร้อม
กล้อง speed and action
ระเบิดโอ้ย
เอาไป
โอ้ยแล้ว
ฮะ
ขออีกทีขออีกทีระเบิดไม่แตก
บ่แตกอีก
เฮ้ยพี่อีทพี่อีทสายตรงนี้หรือเปล่า
ยังวะ
อุ้ย
ไหน
โอ้ย
ความมันดีนะหนูวะ
ให้ให้แหวนพระ
เอาอีกแล้วพี่น้องบ่แตกอีกแล้ว
ให้แหวนพระ
บ่แตกอีกแล้วครับสองรอบแล้วตาย
บอกแล้วอาจารย์ออด
น้ำหวานข่อยเพิ่นผู้ใดข่อยพระนะเอาพระออกไปไว้ซะก่อน
พ่อออด หลวงพ่อออด
หารอดนะเว้ย
รุ่นเมาประสัง
โอ้ย
หวานหักเลยวะ
เออสายมันสุกหมากคนหายเลยบัดเนี่ย
เจอว่า
บ่ไหวบ่ไหวระเบิดบ่แตกจักลูกลมแห้งบ่เนี่ย
โอ้สวยสวย
แน่
คุณเกียรติตกน้ำอะ
บัดล่องคือแตก
โอ้ย
อันนี้กินได้ยืนบ่เนี่ย
กินได้อยู่
น้ำหวานนี่ไหมเลือดนี่ไหม
ได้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 
เต็มปากผมเลยสองรอบมีรอบสามนี่
โอ้ฉากได้ระเบิดว่าได้ปะ
ที่ได้เลย
เสียดาย
เอาเดี๋ยวรอเบิ่งลูกที่สามพี่น้องว่ามันสิแตกบ่
แล้วโดนแห้งตัวเก่าเลยมันหยัง
โอ้นี่ติดปืนแท้เลยเหรอ
ดอกที่สามใหญ่กว่าเก่า
ว่าว่าว่าปีปีปีงานต้นปีลงมากลางๆ
อันนี้ตัวน้อยบ่นี่ครับ
ไปมองก่อน
เออ
ตัววังหัน
อย่าไปไกลข้างหลัง
ตัววังหันบ่แตก
ตัวนี้
ก่อนไงเดี๋ยว
ตัวนี้
ไงแล้วแห้งกว่าเก่าเนาะ
ตัวนี้ก๊อกสอง
ใหญ่กว่าเก่า
ไปบอกให้บ่ถอดของขังน่ะ
ป๊าด
ตั้มหัวซิบขึ้นในสุดแล้วไม่ยังตั้ม
ยังอีกเนี่ยสองลูกแล้วบ่
สองลูกเลย มันต้องแตกละบาทนี้
พ่วง
ทำงาน
เอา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 ทั้งนั้นโว้ยเป็นยังอีกน้อย
ทำงาน เขาถ่ายงานกันอยู่เนี่ยอะไรเนี่ยกินเหล้าอะไรเนี่ย
โอ้ยคือนี่เขาขอเราก็ว่าให้ซื้อให้แน่เว้ย
บ้าหรือเปล่า
นี่มันเป็นการแสดงใช่ไหม
เออ นี่ทำงานอยู่เนี่ยนี่เขากองถ่ายเขา
มันสิระเบิดพร้อมกันบ่ครับ
บ้าหรือเปล่า
บอระเบิดทีละลูก
คนละเทือ
ปุ๊บปุ๊บเลย
โอ้
ปังปัง
ย อะไรวะ
สองเด้ง
ทำงาน บ้าหรือเปล่าพี่ทำงาน
เสียงดังใครเสียงดังใส่ใคร
เปล่าปืนมันเกะกะ
เสียงดังใส่ใคร
เปล่าทำงานจริง
น่าจะเอาปีนถีบเอา
โอ้โหเป็นตะยานกว่าเก่าว่าซั่น
ไม่ต้องโดนนะ นั่งดูเลยไม่แตกไม่แตก
ตื่นเต้นก็เดิม
รอบนี้ไม่แตกครับไม่ต้องโดดนะครับ
มีแต่ควัน มีแต่ควันเสียรถเที่ยวเนี่ยพี่หัวบอกพี่
ย่านในนั่งเบิ่งอยู่
เขาให้หัวน้อยบ่เอาบ่แตกอ่ะ
ย่านในนั่งเบิ่งอยู่
แต่ว่าถ้าโดดเท่าใดดอกเด้
ได้ผมก็ได้ว่างั้นเนี่ย
แต่ว่าระเบิดมันบ่แตก
เออเมียทีว่างั้นนี่ได้
เออ
ลูกที่สามลูกที่สามพี่น้อง แตกบ่แตก
ลักลักมันบ่คืนลักไม่เห็นนะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ออดเป่ามนต์เลย
เอามุน
เป่ามนต์อาจารย์ออดเอ้ย
อ่อนดีละอ่อนอีอีอ่อ
แตกบ่
ครับกดเลยกดเลย
อ้าวเที่ยวนี้บ่พลาดครับ
พร้อมนะ
เอา
เบิ่งสัญญาณมือเด้อ
ว่าเตรียมโดดเฮา
นะกล้องพร้อม and action
ได้ดึงระเบิดวะมึงดึงยังอยู่หัน
โอ้ ย
ครับโอเค
มันจะบ่ย้อนไปพวน
โอเค
เดี๋ยว
แต่ของแท้
ได้บ่บ่นะ
ถือคาถาซะแล้ว
เจอของแท้
แตกอีหลี
ของเนี่ยเออถึงโป้วุฒสามเทียนแล้ว
มายังน้ำเขาตั้งพี่
เดี๋ยวทีนี้เอา
เอ้ยใครมีบุหรี่บุหรี่อะไรก็ได้ให้ให้แกอมควัน
ออมควัน
อมควันออกจากปาก
อืมบดีอยู่กับพี่แล้วคนเดียวแล้ว
หมดแล้วก็หมดแล้ว
ยาเส้นก็ได้ยาเส้นก็ได้
อาจารย์อดลงคาถาแตกอีหลีพี่น้อง มันสิมีระเบิดน้ำกันสามลูกเนาะระเบิดน้ำระเบิดไฟ ระเบิดควันรอติดตามเลยครับ เป็นละครสั้นๆ ของแกงร้อยสี่พี่น้อง ครับต่อไปมันก็สิมีสามระเบิดครับ เป็นระเบิดน้ำลูกหนึ่งระเบิดไฟสองลูก สุดยอดพี่น้องอลังการงานสร้างมากเลย อาจารย์น็อตมีระเบิดหยังอีกพ่อปะเนี่ย
มีมีครับมีอีกมีอีก
โอ้ย
มีเด็ดให้บ้างอีกเรามันบ้างครับ
มีอีกมีอีก เอานิวเคลียร์เลยวะ
จัดไปเลยเสีย
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจังได้กันรอติดตามมึงครับผม มันอาจสิล่มแห้งแน่จักหน่อยพี่น้อง ขอโทษน้ำไป
And action!